วันนี้จะปล่อย 3 ตัวเม็ดเดียวก่อนนะคะ รัฐบาลไทยวันที่ 16 มีนาคมนี้นะคะทุกคน ใครรอเลขเจนุกอยู่บ้างคะ ใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมาค่ะ งวดนี้นะ ก็ชอบ 5 5 ก็ดังอยู่ รู้สึกว่า 05 ดังมาก ใบน้ำเงิน เดี๋ยวลงให้ 5 4 3 2 1 ทุกคนคะมีสตินะ มันไม่มีใครรู้ว่าเลขจะออกอะไร อันนี้คือเจนุกชอบ และมันเป็นเลขตำนานที่ทุกคนรู้จักเจนุกเพราะเลขนี้